สวัสดีครับพบกับเราช่องน้องใบเตยช้างน่ารักนะครับผม อ่ามาดู อ่า มาดู อ่าช้างติดเทโบนะครับผมแอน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  แอนแอนไปแล้วไปแล้วไปแล้วแอนแอนโอ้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 แอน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 โอ้โหช้างติดเทโบนะครับผมโอ้โห เห็นมอเตอร์ไซค์คุณตาไม่ได้เลยนะครับผม โอ้โห โอ้โหวิ่งอย่างเดียวเลยโอบ โอ้โห อันนั้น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 โอ้โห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  โอ้โหเทโบทำงานแล้วตอนนี้โอ้โหโอ้โหเทโบทำงานแล้วตอนนี้โอ้โหวิ่งเร็วมากเลยโอ้โหวิ่งเร็วมากเลยโอบโอบ โอ้โห โอ้โหแซงแล้วแซงแล้วคุณตาแซงแล้ว อุ้ยโอ้โหตีคู่แล้วตอนนี้ โอ้โหแซงคุณตาแล้วตอนนี้โอ้โหอันนั้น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 โอ้โห โอ้โห โอบ โอบ โอบบุญโอ้โห โอ้โหหอบแล้วตอนนี้ โอ้ โอ้ย อุ้ย อุ้ยหอบเลย อุ้ยโอบ โอบรอพ่อด้วยลูก อุ้ย โอ้โหนุ่นไปแล้วไปแล้วโอบเลย อุ้ย อุ้ย โอบรอพ่อก็ลุก ไปลุกไปอุ้ยอุ้ยอันนั้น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  อันนั้นอันนั้นอันนั้นโอ้โหโอ้โห อันนั้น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 อันโอ้ยโอ้ยไปแล้ว สู้ไม่ได้แล้วตอนนี้ โอ้ วิ่งเร็วเกินนะครับผม อุ้ยหายใจบ่ทัน อุ้ยหอบหอบหอบ โอ้โห หอบทะลุจอ โอ้โหไม่ทันแล้วนะครับผมแม่แม่ วิ่งเร็วมากเลยนะครับผม อุ้ย อุ้ยหอบ โอ้ แต่วันนี้โอบุญวิ่งไม่สุดนะครับผมวันนี้ ปกติก็ อาจจะวิ่งเร็วนะครับผม อ่าปกติโอบุญ อาจะวิ่งเร็วมากนะครับผม มาไม่ทันโอบุญนะครับผม อ่ามาแล้วมาแล้วโอบุญมาแล้ว อ้าวรอหน่อยครับโอบุญ ใส่อยู่ใส่ ไหนอยู่ไหนเอ่ย อุ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับโอบุญ อุ้ยนู่นนู่น ไปแล้วไปแล้วโอบุญไปแล้วไปแล้ว อ้าวลงเลยครับโอบุญลงเลย ไปเร็ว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  โอ้ โอ้โห ไม่เหนื่อยครับแค่หอบครับผม
ไม่เหนื่อยคือวิ่งไม่ทัน
เออ ไม่เหนื่อยเลยแค่หอบนะครับผม เอาไปเลย เอาไปเลยไปเลย โอ้ยหอบหอบนะคุณแม่ วิ่งไม่ทันโอบบุญนะครับผม เอาไปเลยครับแอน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 ซิ่งเลยครับผมแอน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 โอ้โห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 เอาโอ้ไปไหนโอ้ โอ้แล้วแล้วแล้ว โอ้ โอ้เร็วแรงเร็วแรง ไปเร็ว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  ไปลูกไปไปลูกไป นี่ <laughs> อ่าเจอ เจอพี่ลุงแล้วกลัวเลยระแวงเลยมีระแวงด้วยนะครับผมดู โอ้โหมีระแวงด้วย <laughs> โอ้โหย่านย่านย่านนะครับผม โอ้โหกี่เฮตึกเกิดพ้องหวัง โอ้ โหลอยน้ำไปด้วยดาวประสุกตัวน้อยๆแม่นะแม่ ปาดคือลอยน้ำเก่งเถอะ อุ้ยหอบ โอ้หอบหอบหอบอยู่หอบอยู่นะครับผมแม่แม่ โอ้นู่นไปแล้วนู่น ไปแล้วไปกับคุณตาแล้วนู่นไปกับคุณตาแล้วตอนนี้นะครับผมแม่แม่นู่น นู่นลุยน้ำไปแล้วนะครับผม ลุยน้ำไปแล้วนะครับผม โอ้ซิ่งเร็วมากแต่ไม่ไม่เท่าเมื่อวานเนาะ เมื่อวานซิ่งอย่างแรงนะครับผมแม่แม่ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผมแม่แม่โอ้โหวิ่งวิ่งทำไมลูก เอ้าพี่เขามาเล่นด้วยนี่วิ่งทำไมนี่ โอ้ โอ้พี่เขามาเล่นด้วยวิ่งทำไมนี่ เอาเอาไปไหนนั่นไปไหนนั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็วเร็วเร็ว โอ้โอ้โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้พี่เขามาเล่นด้วยวิ่งหนีไปไหนนั่น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โอ้ติดแม่เลยนะ <laughs> โอ้ มามามาโอ้มามาแล้ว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  มามามาระวังแอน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 ไปไปคุณตาอยู่นู่นเร็วเร็วเร็ว นั่นพี่เขามาเล่นด้วยนี่เร็ว เร็วเร็วเร็วจะวิ่งหนีไปไหนพี่เขามาเล่นด้วยนี่เอาเอาบุกเลยบุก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  อุ้ยอุ้ยตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นอยู่ โอ้ โอ้ตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นอยู่ โอ้ตื่นเต้นอยู่โอ้โอ้ไปไหนโอ้ดูไปดู โอ้มาแล้วมาแล้ว เร็ว โอ้ บางไม่รวดบางไม่รวดรวดถอยรวดไปรวดตามไป โอ้นู่นวิ่งตามพี่เขาไปนู่นนะครับผมโอ้โอ้มานี่แล้วเอาแล้วเอาแล้ว เวียมใจจนแต่บ้างใจจนเลย โอ้นู่นวิ่งไปนู่นแล้วนะครับผมไปแม่นู่นโอ้เจอพี่เขาวิ่งหนีนะครับผมนู่นวิ่งมาทางนี้แล้ว อ่าพี่เขาทางนู้นนี่โอ้วิ่งหนีมาทางนี้แล้วตอนนี้ เอามาแล้ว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  โอ้ กลัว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 พี่ดาวนะครับ <laughs> พี่ดาวลอยน้ำเก่งมากเลยลอยน้ำลึกข้ามมานะครับผมโอ้พี่ดาวมาเล่นเอ่อ ว่าจะให้เล่นน้ำอ่าเล่นน้ำกับพี่ดาวซะหน่อย <laughs> นู่นวิ่งหนีไปตั้งหลักอยู่นู่นนะครับโอบุญ ป้าโถเลยหนีไปตั้งหลักอยู่พุ่นไหม โอ้บักลาเอ้ยบักลา โอ้โหกลัวกลัวกลัวอุ้ยกลัวกลัวมาแล้วโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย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 วิ่งหนีแล้วตอนนี้โอ้ยวิ่งหนีพี่เขาแล้วโอ้วิ่งหนีแล้วโอ้โอ้โอ้แอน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 โอ้วิ่งหนีพี่เขาแล้ว โอ้ยเล่นหนีแล้วโอบโอ้กลัวพี่นะครับผมโอบบุญโอ้ยานผู้สาว สงสัยอายผู้สาวนะครับผม อายอายผู้สาวรุ่งฟ้าเนาะ <laughs> โอ้อายคนสวยนะครับผมคุณแม่ วิ่งหนีผู้สาววันนี้แม่โอบไอ้โอ้โบวิ่งหนีผู้สาวนะครับผมอ้าวลงน้ำแล้วตอนนี้ <laughs> อ้าวนู่นไปกับคุณตาแล้วนะครับผมแม่โอ้ยนะครับผม โอ้เห็นผู้สาวเร็วๆหนีนะครับผมผู้บ่าว สิมีผู้สาวน้ำเขาบ่บัดนี้ <laughs> จะมีแฟนกับเขาไหมเนี่ยโอบนี่โอ้ผู้สาวมาเล่นน้ำเล่นหนีแม่ ปัดโถโอบไปโอบ เอาเดี๋ยวไปหาน้องดูเลยครับผมนู่น <laughs> โอ้แลนหนีผู้สาววาสันโอบบุญ เอ้ยนี่โอบบุญกลัวนะครับผมกลัว กลัวกลัวนะครับผมนี่กลัวมาก วิ่งอ้อมมีการวิ่งอ้อมขึ้นมาแล้วลงใหม่นะครับผม โอ้ยานยานคักเลย <laughs> โอ้ยานผู้สาวคักโอ้ยดูช้างน้ำ ช้างน้ำนอนเย็นชื่นใจเลยช้างน้ำโอ้ย โอ้ โอ้เมื่อวานเมื่อวานนี้ไล่เขาเข้าป่านะครับผมวันนี้โดนเขาไล่ขึ้นฝั่งเลยนะครับ <laughs> โอ้ วันนี้โดนผู้สาวไล่ขึ้นฝั่งเลยตัวบัดนี้เป็นจังไงโอ้บัดนี้ <laughs> โอ้ยโอบไปโอบ โอบอายผู้สาวทำไมโอบโอ้ยโอ้ยนอนแล้วโอ้เป็นช้างน้ำโอ้ยมุดน้ำเป็นด้วยนะครับโอบบุญ โอ้มุดน้ำไม่จมเหรอลูก โอ้โอบมุดน้ำไม่จมนะครับผม <laughs> โอ้ยมุดน้ำไม่จมตัวนี้ อู้ อู้มุดน้ำไม่จมตัวนี้อ้าวคุณแม่มุดหน่อยอุ้ยโอบมาแล้วโอบมาแล้ว อุ้ยโอบมาแล้วลูกโอ้โอบมาแล้วลูก โอ้ยมาแล้ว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 โอ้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 พี่ลุงมาแล้วโอ้พี่ลุงมาแล้ว เอาโอ้พี่ลุงมาแล้วแล้วแล้วพี่ลุงมาแล้ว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  โอ้พี่ลุงมาแล้วพี่ลุงมาแล้ว อุ้ย พี่ลุงมาแล้วตอนนี้ <laughs> เอาไอ้โอบโอบโอบเจอพี่ลุงจะเป็นยังไงนะครับผม นี่พี่ลุงมายืนเฝ้าหน้าน้ำเลยตอนนี้ <laughs> อ่ามายืนเฝ้าหน้าน้ำเลยโอ้ดูคนเรียบร้อยนะครับผม โอ้ดูพี่ลุงมาเรียบร้อยเลยโอ้เป็นเด็กเรียบร้อยมากตอนนี้ <laughs> โอ้ยอายผู้สาวตัวนี้เว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอายผู้สาวตัวนี้ โอ้อายผู้สาวตัวนี้โอบุญ โอ้อายผู้สาวนะครับผมบักหลาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม